ผลิตภัณฑ์สีของคนรักสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อม Happy Farm พานชิล อีพ็อกซีเพ้นท์ สีทาบ่อซีเมนต์ eco-friendly ที่เป็นมิตรกับสัตว์น้ำ non-toxic ได้มาตรฐานความปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำและพืชทุกชนิด สามารถทาได้ในแนวตั้งและแนวนอน เช่นพื้นและผนังบ่อซีเมนต์ คุณสมบัติป้องกันสัตว์น้ำจากค่า พี เอช บ่อปูนใหม่ น้ำไม่ซึม ไม่ลื่น ไม่มีรอยแตก ทำความสะอาดง่าย ทนทุกสภาพอุณหภูมิ และการกัดกร่อนจากสารเคมี สีแห้งไว เติมน้ำได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกในการใช้ ทาง่าย ได้พื้นที่เยอะ นอกจากนี้ยังสามารถประยุกต์ใช้กับงานไม้ งานเหล็ก หรืองานพลาสติก ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิด เช่น สุนัข แมว นก สัตว์เลื้อยคลาน และอื่นๆ จะส่งฟรีทั่วประเทศ เติบโต เข้มแข็ง เกิดผลดี แฮปปี้ฟาร์ม